คาเฟ่ที่ผมเล่นเบเบดเป็นประจำนะครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นพี่เจ้าของร้านนะครับผมดูเบเบดที่นี่ก็ได้นะ มีเบเบดรุ่นเก่าด้วย gen เก่า แต่นี้มีโมเดลอนิเมะด้วยนะ ที่คาเฟ่จะมีกาแฟมีโกโก้มีของหวานขายเนี่ยนะ เดี๋ยวจะพาไปดู แล้วก็ตรงนี้จะมีตู้เกมแบบ สมัยก่อนนะตู้เกมยุคแรกๆให้เล่นนะ สวัสดีน้องๆและเพื่อนๆชาวเบลเดอร์ทุกคนนะครับก็วันนี้พบกับผมกัปตันพีทอีกหนึ่งครั้งนะคลิปวันนี้จะเป็นการเปิดกล่อง Phoenix Wing คลิปวันนี้จะเป็นการเปิดกล่อง Phoenix Wing Phoenix ที่เราได้มาอย่างยากเย็นนะครับก็จะไปเปิดแบบธรรมดามันก็ไม่ได้นะเพราะว่าได้ความพิเศษของ Phoenix Wing ดังนั้นวันนี้เราจึงจะมาเปิดที่คาเฟ่ที่ผมเล่นเบเบดเป็นประจำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศคาเฟ่ก่อน แล้วก็จะพาไปเปิดกล่องนะโอเคตามมาเลย คาเฟ่ที่นี่มีชื่อว่าซิลสวีทนะครับก็เป็นเหมือนชมรมเบเบดเล็กๆของผมแล้วก็เพื่อนนะถ้าทุกคนใครที่อยู่ใกล้ตรงนี้ก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้เดี๋ยวพาไปชมโซนด้านนอกก่อน สวัสดีครับ อันนี้เป็นพี่เจ้าของร้านนะครับผม อันนี้เป็นโซนที่เราเล่นเบเบดกันที่เห็นในคลิปนะ ถ้าน้องๆจะมาเล่นเบเบดที่นี่แบบยินดีต้อนรับไหมครับ
โอ้ยินดีเลยครับ ไปแวะมาเที่ยวกัน
โอเค ก็เป็นพี่เจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในเดี๋ยวตรงนี้มี Netflix ให้ดูด้วยนะทุกคน รีโมทอยู่ไหนนะนี่ดูเบเบดที่นี่ก็ได้นะ แล้วก็ตุ๊กตาเยอะอะไรเยอะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูของเล่นข้างในดีกว่าขอบคุณครับ
ครับ
โอเคนำเลย โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย ข้างในก็จะพูดดังไม่ค่อยได้นะเพราะว่า โซนข้างในจะใช้เสียงดังไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวจะพาดูของเล่นนะครับผม ของเล่นที่นี่มีหลากหลายมากนะ แล้วที่สำคัญเรามีเบเบลดรุ่นเก่าด้วย gen เก่า แล้วก็มีตุ๊กตา เดี๋ยวพาไปดูโปเกมอนกันก่อน นี่นะครับ โมเดลโปเกมอนหลากหลายแล้วก็มีไดโนเสาร์มี ตอนนินจา มาริโอ และข้างบนนี้ก็จะเป็นมาริโอแล้วก็มี ก็อดซิลล่านะครับ แต่นี้มีโมเดลอนิเมะด้วยนะ ไม่รู้ว่าตัวไหนชื่ออะไรกันบ้างนะ โอเค ปิกาจู ไดโนเสาร์จะอยู่ข้างบนนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะมีตู้เกมแบบ สมัยก่อนนะ ตู้เกมยุคแรกๆให้เล่นด้วยนะ ก็สามารถเล่นได้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ก็ใครที่มากับเพื่อนก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะ สนุกมาก เล่นแก้เบื่อนะครับ ที่คาเฟ่จะมีกาแฟมีโกโก้มีของหวานขายเนี่ยนะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะครับของหวาน ข้างในนี้ก็จะมีโมเดล figure อีกเยอะแยะมากมาย โอเค ถ้าใครอยากเห็นอันไหนเพิ่มเติม อยากเห็นใกล้ๆ หรือว่าอยากให้เอาตัวไหนมาโชว์มาเล่นโชว์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะ เดี๋ยวเรามาเปิด Phoenix Wing กันดีกว่า นี่เลย Phoenix Wing ของเราครับ เราไม่เน้นความสวยงามนะครับ เราเน้นความดุดันเอาไหม
ไม่อันนี้แต่พวกเนี้ยดูดิแต่พวกเนี้ยกูชอบสลับ